สวัสดีครับ เราก็พบเกม Wuthering Waves วันนี้เช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการใช้งานจริงครับผมหลังจากการใช้งานจริงของตัวละครสาวน้อยหมัดเมานะผม Jianxin นะฮะ เป็นตัวละครธาตุลมนะฮะ ส่วนตำแหน่งเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขายกให้ยังไงนะ แต่ส่วนตัวผมอะมันเล่นได้ทั้งMain DPS Sub DPS แล้วก็Support นะครับผม skill นางค่อนข้างยืดหยุ่นในการเล่นนะฮะ แล้วก็ มี ความสามารถด้านการ Couter และ Parry ที่สูงมากๆด้วยนะผมน่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้เล่นบางกลุ่มนะฮะแต่พวกที่ชอบแบบสายตุ้มตามรัวๆเนี่ย ไม่น่าจะถูกใจแน่นอนเนาะเพราะน้องก็ไม่ได้ตุ๊บตับตุ๊บตับขนาดนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไม่ได้มาแนะนำนะว่าน้องควรใส่อะไร น้องใส่วุฒิอะไรน้องใช้โคอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่มันจะพูดถึงว่าเล่นจริงมันรู้สึกยังไงมันสุขยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูความสามารถ skill กันเล็กน้อยนะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมไม่ได้เข้าใจ skill น้องทั้งหมดหรอกนะมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ หากคนที่เล่นตัวนี้จะรู้เลยครับผมว่า skill มันยาวปึ๊ดเลยนะครับผมแล้วก็มี คำว่าพลังเต๋าพลังฉีอะไรพวกนี้เนี่ยโอ้โหพูดแล้วก็งงนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวอธิบายตามเข้าใจดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะทีนี้เราไปดู skill กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราพูดถึงส่วน skill กันก่อนเลยนะฮะ skill ของน้องก็เริ่มจาก skill การโจมตีปกติก่อนเลยนะฮะ Jianxin เนี่ยจะโจมตี4จังหวะนะครับผมนะฮะ4จังหวะเหมือนตัวละครทั่วไปนั่นแหละฮะแต่จะเป็นการโจมตีแบบไล่ลำลูกแก้วลูกปัดนะลูกประคำนะครับผมแล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยประมาณ2ฮิตสุดท้ายเนี่ยน้องจะดูดมอนเข้ามาแล้วก็ผลักหน้าออกไปนะครับผมเป็น damage ลมนะฮะซึ่งตรงนี้จะทำให้ มอนเนี่ยหงายหลังไปนะฮะเรามีการดูดมอนมารวบไว้ตรงประมาณระยะหน้าเรานะฮะอาจจะลมไม่ได้ดูดแรงมากนะผมแต่ก็เป็นการรวบมอนได้ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นตัวละครที่ตีแบบ ดูเอ่ยเฉยนะผมแต่ damage เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ ส่วน skill ที่2ครับผมนะฮะเป็นการใช้ skill ปกติเนาะ Resonance Skill นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกดเพื่อ parry หรือ counter นะฮะสามารถกดจังหวะเดียวกับที่มอนซัดมาได้หรือกดรอก็ได้ครับผมนะฮะได้ทั้ง2แบบเลยนะตัวนี้เนี่ยคือดีนะครับผมเล่นง่ายนะฮะกดค้างรอเพื่อตั้งท่ารอสวนหรือจะกดเป๊ะเดียวกับที่มอนส่งมาได้ครับผมนะฮะ การกดแบบรอเนี่ย damage จะเบากว่าการกดแบบเป๊ะที่ตัวละครที่มอนเนี่ยมันซัดมานะผมลองมาหลายครั้งแล้วรู้สึกว่า มอนซัดมาแล้วเรากดพร้อมกับมอนเนี่ยแรงกว่านะครับผมตรงนี้ซึ่ง skill ตรงนี้เนี่ยดีจะจัดเลยนะครับผมนะเวลาเราโดนแบบลุมลงแขกอะไรเงี้ยครับผมแบบโดนมอนลุมถึงนะเราสามารถกดค้างได้เลยนะฮะหรือกดพร้อมกันกับที่มอนลงมาก็ได้มันจะเคาน์เตอร์แบบทั่วทิศตู้มออกมาครับผมนะฮะตอนนี้คือดีจัดเลยนะฮะ ส่วน skill นี้ครับผมนะฮะเป็น skill ที่ มันจะเป็นหลอดเขียวๆนะผมนะตรงกลางของตัวละครเรานะผมเมื่อเราเก็บตรงนี้จนครบนะฮะ นะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill การไล่ลำของมวยได้นะครับผมนะซึ่งตัว skill มันเนี่ยอธิบายโคตรยาวนะครับผมนะ ยาวมากเดี๋ยวมีพลังฉีพลังเต๋าอะไรพวกนี้แบบ มันยาวนะผมไม่เข้าใจหรอกพูดตรงๆนะฮะแต่ก็ใช้เป็นแค่นั้นเองนะฮะ เมื่อเราเก็บครบให้เรากดเมาส์ค้างหรือโจมตีค้างนะฮะน้องจะเรียกการไล่ลำมวยออกมาโจมตีนะในระหว่างที่น้องไล่ลำมวยเนี่ย น้องก็จะ มีการเสกเกราะให้ตัวเองด้วยครับผมนะฮะทำให้ตัวเองเนี่ยทน damage มากขึ้นแล้วก็การ stun หรือ knockback 100% นะฮะผมไม่เคยปลิวออกจาก การไล่ลำเลยครับผมมีแค่โดนมอนดันออกจากจุดเดิมเฉยๆนะฮะแต่ยังอยู่ในท่าลำอยู่นะฮะซึ่งการลำพวกนี้เนี่ยจะทำ damage ต่อเนื่องนะครับผมแล้วมีจังหวะอยู่3จังหวะนะฮะมันจะเป็น damage แบบค่อยๆแรงดังตึงตึงตึงนะครับผมซึ่งจังหวะพวกนั้นน่ะมันสามารถ parry มอนในระหว่างที่มอนตีเข้ามาได้นะฮะ ย้ำนะครับผมหากมอนตีเข้ามาเนี่ย โดนจังหวะเดียวกับที่มันเป็นหลอดข้างล่างเรานะจะเห็นมันเป็น 2-3 แง่งครับผมถึงแง่งสุดท้ายนะฮะมันสามารถ parry มอนได้ในตรงนั้นเลยแล้วก็จะแรงมากนะครับผม skill นี้แล้วมีความกว้างมากกว่าที่ตาเห็นนะฮะวงอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับผมแต่การโจมตีเนี่ยจะมี ไกลกว่าวงนั้นนิดหนึ่งครับผมแล้วก็การระเบิดเนี่ยจะค่อนข้างกว้างกว่านั้นอีกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็แรงด้วยในเฮดสุดท้ายนะครับผม นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าท่ามวยอ่อน6ทิศไป8ทิศโนสีฝ่ามือนะครับผมมันก็เป๊ะๆเลยนะของเนจินะครับผมใครดูนารูโตะน่าจะเข้าใจนะ ทีนี้ ulti ครับผมนะฮะท่านี้ก็จะเป็นการกดเพื่อเรียกใช้ลมนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเรียกลมดูดมานะฮะซึ่งตัวนี้ดีมากเลยนะมันจะ รวบมอนไว้ตรงกลางนะฮะ รวบมอนเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะทำการ ใช้ skill อื่นต่อเลยครับผมนะตัวนี้คือดีมากๆเลยครับผมนะไม่จะเป็นเล่นตำแหน่งDPS เอง sub DPS เองหรือจะเป็น support พวกเนี้ยเอาไว้รวบมอนอะไรเนี่ยก็คือมีผลดีหมดเลยครับผมรวบมอนแล้วก็รอสาด ulti ทีเดียว ไม่จะเป็นเล่นกับตัวไหนผมว่าก็น่าจะเข้ากันได้ง่ายนะฮะสำหรับตัวทางด้าน น้องแกนะครับผมนะทีนี้ มาดูที่ Intro Skill นะครับผม Intro Skill ก็เป็นการสับตัวเข้ามาระหว่างที่ เพื่อนคนอื่นต่อสู้เนาะก็น้องก็จะเข้ามาแล้วก็เสกลมนิดหน่อยครับผมตรงบริเวณหน้าเรานะฮะก็จะเป็นการตีปั๊บแล้วก็ดูด ทำให้หลอดเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสูงมากนะฮะหลอดที่เป็นเขียวๆ อยู่บนชื่อเรานะครับผมนะ ตรงนั้นน่ะเป็น skill ที่หัวใจหลักของน้องเลยซึ่ง skill นี้ทำให้ตรงนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วมากทำให้เราเนี่ยเล่นได้แบบเต็มที่เลยนะครับผมสำหรับ การเล่นตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สนุกมากนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Echo ต่อเลยนะครับผมนะฮะ ก็ Echo ของน้องเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็น4พูดผิดเป็น5 Arrow นะครับผมหรือ5ลมนะฮะเพราะเป็นผมเล่นเป็น DPS หลักนะครับผมแล้วก็คนที่เอาน้องมาเล่นเนี่ยแน่นอนครับผมว่าจะเอาน้องมายืนนานๆเพื่อ parry ก็ต้องเล่นเป็นDPS เช่นเดียวกันนะครับผมนะตัวนี้แนะนำเป็น5ลมนะส่วนสัตว์ที่ใช้ครับผม Echo นะฮะก็แนะนำเป็นกอริลลานะครับผมตัวนี้มันดีที่สุดนะ เพราะว่า เวลามันฟาดเนี่ยมันทำให้มอนเนี่ย knockback หรือแบบ ลอยขึ้นกลางอากาศได้นะครับผม เป็นการสร้างจังหวะให้กับ ตัวเราเองนะครับผมนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ดีที่สุดพูดผิด Echo ที่ที่สุดที่ผมลองใช้ดูแล้วนะครับผมในบรรดา Echo ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในธาตุลมหรือธาตุ Aero นะครับผมนะทีนี้เรามาดูครับผมที่ status ที่ควรจะใส่นะครับผมนะแน่นอนครับผมว่าตัวทางด้าน status เนี่ยก็ควรจะใส่เป็นAero Damage แล้วก็พวก crit rate crit damage แล้วก็รองมาก็คือ ATK นะครับผมนะฮะนะนี่คือสายเฉพาะเป็นสายDPS หลักนะครับผมที่ยืน field นานๆ แล้วก็รอเคาน์เตอร์ มีการสับเป็นSub DPS ลงมาเสริม damage นิดหน่อยในช่วง cooldown skill แล้วก็สับตัวน้องลงมาเล่นใหม่ครั้งหนึ่งครับผมนะฮะก็จะให้เน้นไปทาง damage ลมครับผม แล้วก็พวก crit rate crit damage แล้วก็ ATK ครับผมหาทำได้นะฮะก็เน้นที่ประมาณนั้นมันจะดีกว่าครับผมนะเพราะว่าเราทำ damage เป็นลมทุกกระบวนท่าที่เราขยับเนาะการที่เราเสริม damage ลมเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วครับผมนะฮะ หากคนเล่นเป็น sub DPS นะผมก็จะนำเป็นอย่างนี้ครับผมให้ใส่เป็น 2 ลมนะฮะ2ลมกับ2 Moonlight Cloud นะครับผมนะมันจะทำการเพิ่ม Energy Recharge ให้กับตัวละครนะครับผมนะซึ่งตัวนี้ก็ ถือว่าดีพอสมควรเลยนะฮะในการเล่นพวกนี้เนาะเพราะงั้นหากใครเล่นเป็น sub DPS หรือ Support นะครับผมแนะนำให้ใส่เป็น2 Moonlit Cloud นะครับผม Moonlit หรือ Moonlight ว่าแบบนี้เนี่ย Moonlit Moonlight นะครับผมเอา Moonlight แล้วกันนะฮะเอาให้มันดูมีความรู้หน่อยนะฮะ Moonlight Cloud นะครับผมนะแล้วก็ใส่เป็น เซล่าเกลนะครับผมเกลนะฮะก็ใส่อย่างละ2นะครับผมให้มันขึ้นเป็น damage Aero กับEnergy Regen นะครับผมนะฮะส่วนสัตว์เนี่ยหากเราไม่ได้ใช้เซต5ลมนะครับผมย้ำว่าหากเราไม่ได้ใช้เซต5ลมนะครับผมให้เราเล็งตัวสัตว์ Echo ที่เอาไปเรียกใช้งานให้มาที่ ตัวที่ Void Thunder นะครับผมโอ้ยพูดผิดครับผมนะฮะมาที่ Sun Sinking นะครับผมนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอสโหดๆอย่าง Dream Raid อยู่นะครับผมนะฮะแล้วบอกไว้ก่อนว่า Dream Raid เนี่ยเป็นบอสที่เรียกใช้งานที่โคตรโหดนะครับผมนะเจ๊แกจะมาฟันยับเลยนะครับผมตัวนี้ดีมากนะครับผม AOE กว้างโคตรๆแล้วมีการวิ่งไปฟันตัวที่ไกลที่สุดในฮิตสุดท้ายนะฮะย้ำว่าเป็นตัวละครที่โคตรดีนะครับผมนะพูดผิดเป็น Echo ที่โคตรดีนะฮะสำหรับการเล่น DPS นะครับผมตัวนี้แนะนำเลยนะฮะสำหรับคนที่เล่น sub DPS นะก็คือคุณลงมาปั๊บคุณก็ใช้ skill ให้หมดแล้วก็เรียกทางด้าน Echo มาฟันฟันฟันฟุ่มเสร็จก็กลับไปที่ ตัวอื่นครับผมที่เป็นตัว main หลักของคุณนะผม main DPS หลักนะฮะ นะนี่ก็เป็นคำแนะนำของผมเฉยๆนะครับผมนะฮะ ผมลืมพูดเรื่องไอตัว substat ของสาย support เนาะเราก็เน้นที่ Energy Regen นะครับผมนะฮะกับพวกแบบ crit rate กับ ATK เป็นหลักก็พอนะครับผมประมาณนั้นน่าจะดีนะฮะโดยเน้นที่Regen เป็นหลักนะผมเน้นปล่อย ulti บ่อยๆช่วยทีมช่วยรวบมอนอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะครับผมสำหรับตัว support เนาะนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแนะนำประมาณนี้นะครับผมนะตัวน้องก็เป็นตัวละครที่น่าจะถูกใจสำหรับคนเล่นผู้เล่นบางกลุ่มนะผมผู้เล่นบางกลุ่มที่ต้องการความตุ๊บตับเนี่ยก็ อาจจะไม่ค่อยถูกใจเนาะ งั้นวันนี้คลิปนี้ก็ อาจจะเกิดประโยชน์กับคนบางกลุ่มเนาะผมหากทำไม่ถูกใจใครต้องขออภัยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม